ครับวันนี้พามาเดินสำรวจ ป่ายางนาแล้วครับ บรรยากาศหลังฝนตก ตกได้ประมาณ 3-4 วันแล้วครับแต่เมื่อคืนก็ยังตกอยู่เช้านี้ก็ยังตกอยู่ครับบรรยากาศ มืดครึ้ม ฝนปล่อยๆพามาสำรวจต้นยางนาแล้วครับนี่ ให้ดูต้นนี้ครับ สวยแล้วครับต้นนี้สวย ใหญ่กว่าเพื่อนเขา ส่วนต้นนี้เล็กหน่อยแต่ก็โอเคครับ ผมถือว่าเราปลูกแล้วไม่ตายก็โอเคอ่ะ นี่ก็ มีนาครับ ฝนตก ช่วงมีนาลงมา แรง ตกแรงพอสมควรครับ ชุ่มฉ่ำนะครับพื้นดินต้นไม้เรา ดูครับต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่มแล้ว ไอ้ที่เราปลูกไม่ค่อยจะงามแล้ว ไม่ทันหญ้าแล้ว นะครับให้ดู เขาก็แตกยอดอ่อนอยู่เรื่อยๆเพราะว่า ผมก็พยายามมารดน้ำเขาไว้ เพราะว่าดินมันแห้งแล้งเหลือเกิน ผ่านปีนี้ไปได้ก็ สบายแล้วครับปีหน้า ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายแล้วโอ้โหครับ โดนเหยียบเพราะ ต้นจันผาเรา ไม่รู้ว่าเราเหยียบหรือใครเหยียบ <laughs> เพราะว่า ฝนตก มีพวกมาไต้อึ่งกันครับ ส่องแต่ตาอึ่งก็ไม่ได้มองต้นไม้เราหรอกเดินเหยียบไป ครับตอนนี้ก็สวยครับ แตกยอดใหม่เหมือนกันโอเค ผ่านครับต้นนี้ก็ผ่านอยู่คิดว่า คงไม่ตายฮะ คิดว่าคงจะรอดอะ เยอะอยู่แถวนี้ก็โอเคครับ แถวนี้ครับอีกแถวนึง แถวนี้ก็รู้สึกว่า งาม แต่เขาชอบแตกกิ่งก้านนะครับดู นี่กิ่งหนึ่งนี่อีกกิ่งหนึ่ง แตกใบอ่อนออกมาสวยครับ นี่ยางนาครับนี่อีกต้นหนึ่ง ตัวนี้ก็แตกกิ่งเหมือนกันฮะ หนึ่งนี่ สองนี่ สามนะครับ ต้นเล็กๆ เตี้ยๆ แค่นี้ ประมาณศอกหน่อยๆ ฮะเนี่ย น่าอยู่ศอกหน่อย เอา เข่าเราก็ เข่าก็พอเข่าพอดีครับ นี่อีกต้นนี้ต้นเล็ก ต้นนี้ก็สวยอยู่ ถือว่าผ่านนะฮะ มีนาเมษา ประมาณเมษาก็คงฝนก็คงจะลงมาอีกอะ ต้นไม้เราก็ไม่ตายแล้วฮะ ตอนนั้นก็สวยอยู่แต่โดนพวกแมลงเจาะบงเจาะใบ กัดยอดเข้าไปนะฮะ คราวนี้คงจะแตกเยอะกว่าเก่าละกิ่งเขา นี่ครับใบ แต่ไม่เป็นไร เราก็แบ่งปันครับ เราอาศัยเขา เขาก็อาศัยเรา ไม่ต้องไปฆ่าเขา ไม่ต้องไปทำลายเขา มาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็หนึ่งกิ่ง สอง สาม แต่จุดนี้จะมีสองต้นครับ มีต้นเล็กต้นหนึ่งนะฮะ เราลงตอนแรกเรากลัวมันไม่รอดนะ เราเอาเมล็ดมาลง แตกหน่อประมาณถั่วงอก เราก็ลงเลย กลัวเขาไม่รอดก็เลยไปใส่สองไว้ รอดทั้งสอง ตายก็มีครับ ไม่ใช่ว่าไม่ตาย นี่ดูเขาตายแห้งฮะ แห้งตาย ใบแห้ง ปล่อยไปให้ดูครับ เผื่อเขารอดนะครับ ใบเขาจะแห้งลงไปเลยครับ เผื่อเหง้าเขายังอยู่ครับ ครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนครับ ให้ดูบรรยากาศร่มรื่นสบายๆ เดี๋ยวสักหลังเมษา พามาดูต้นยางนาเราอีกรอบนึงครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ